อัญญา บอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญา บอนสีใน อี พี ไม้กระถาง หก นิ้วเป็นประจำเช่นเคยทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง คลิปวันนี้นำเสนอ เจ็ดสิบสอง กระถางเช่นเดิมก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้ ลูกค้าที่รับมากกว่า สี่ กระถางพ่อค้าจัดส่งให้ฟรีสำหรับโปรโมชั่นพิเศษในเดือนมกราคมไม้ที่ทางอัญญานำมาจำหน่ายนะครับมีอายุ สี่ถึงเจ็ด เดือนโดยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับว่าต้นไหนโตเร็วโตช้าก็อายุก็ประมาณคร่าวๆ สี่ถึงเจ็ด เดือนได้ฟอร์มประมาณนี้นะครับก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมาเหมากรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางคิดที่ห้าสิบบาทมากกว่าสี่กระถางขึ้นไปพ่อค้าจัดส่งให้ฟรีลูกค้าสามารถเลือกจากหลายๆ อี พี มารวมกันแล้วทำการจัดส่งในหนึ่งครั้งได้หรือลูกค้าจะทยอยรับทีละหนึ่งกระถางแล้วก็ฝากพ่อค้าไว้ จนกว่าจะได้ตามจำนวนที่ต้องการพ่อค้า พ่อค้ามีพื้นที่ให้รับฝากสองสัปดาห์อัญญา บอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันขึ้นอยู่กับระยะทางในการขนส่งอัญญา บอนสีจะจำหน่ายไม้ที่อยู่ในคลิปยกต้นไหนจำหน่ายต้นนั้นยกเว้นแต่ในกรณีที่มีลูกค้ารับไปแล้วนะครับลูกค้ายังอยากได้อยู่พ่อค้าก็จะถ่ายคลิปถ่ายรูปต้นใหม่ให้เลือกอีกทีหนึ่งเรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับกระถางที่หนึ่งเป็นพญามุจลินฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง กับสีชมพูมาแล้ว พญามุจลินกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับพญามุจลินให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางพญามุจลินกระถางที่สองฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถางสีสวยๆด้วยพญามุจลินกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพญามุจลินแม่ฟ้าหลวงฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อหน่อสามใบแม่ฟ้าหลวงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อแม่ฟ้าหลวงกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อเช่นกันแม่ฟ้าหลวงกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงธิดาสวรรค์ฟอร์มสองต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับธิดาสวรรค์ เทพเทวฤทธิ์ฟอร์มสองต้นในกระถางเทพเทวฤทธิ์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ เพชรบ้านปทุมฟอร์มสองต้นในกระถาง ป้ายสวยๆเพชรบ้านปทุมฟอร์มสองต้นในกระถางป้ายสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเพชรบ้านปทุม ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ม่วงมงคลฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางม่วงมงคลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ม่วงมงคลฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ม่านชมพูกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ม่านชมพูกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับม่านชมพูให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่ง ม่านชมพูกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางม่านชมพูกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับม่านชมพูให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ กระไหลทอง กระถางที่หนึ่ง กระไหลทองกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระไหลทองกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระไหลทองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กระไหลทองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระไหลทอง วันจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง วันจันทร์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับวันจันทร์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง วันจันทร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง วันจันทร์กระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เหลืองกันตนาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับเหลืองกันตนา ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง เหลืองกันตนากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เหลืองกันตนากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเหลืองกันตนาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ เพชรจรัสแสงฟอร์มสองต้นในกระถาง ด่างสวยเพชรจรัสแสงกระถางนี้กระถางที่หนึ่งพ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเพชรจรัสแสงกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ เพชรจรัสแสงกระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันเพชรจรัสแสงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเพชรจรัสแสงกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับณเมืองนนท์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อณเมืองนนท์ฟอร์มหนึ่งต้นหนึ่งหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับณเมืองนนท์ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ ไก่ทองประเสริฐฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ ไก่ทองประเสริฐฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อไก่ทองประเสริฐกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับไก่ทองประเสริฐให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ ไม้เฉียวฟอร์มสองต้นในกระถาง กับหนึ่งหน่อสองต้นกับหนึ่งหน่อ เริ่มกัดสีมาแล้วไม้เฉียวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับไม้เฉียวกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ไม้เฉียวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กับหนึ่งหน่อด้านล่าง ไม้เฉียวกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับไม้เฉียว เพชรพระอุมาฟอร์มสามต้นกับสามหน่อด้านล่าง สามต้นกับสามหน่อเพชรพระอุมากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับเพชรพระอุมาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ สามต้นกับสามหน่อ อสงไขยป้ายสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ อสงไขยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ดาวเหนือฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อหนึ่งหน่อด้านล่าง ดาวเหนือกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับดาวเหนือให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ วังพิกุลฟอร์มสองต้นในกระถางด่างสวย วังพิกุลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับวังพิกุลให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ พริกกับเกลือฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฟอร์มโตๆ พริกกับเกลือกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับพริกกับเกลือฟอร์มโตๆหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ เกษตรศาสตร์ฟอร์มสองต้นในกระถางเกษตรศาสตร์ฟอร์มสองต้นในกระถางเกษตรศาสตร์กระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์ฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หงส์นรุนฟอร์มโตๆกัดสีสวยๆหงส์นรุนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หงส์นรุนกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหน้าสวยๆหงส์นรุนกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน กัดสีมาแล้วสวยๆ หงส์นรุนกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มเท่ากันให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ นกขัดสดายุฟอร์มสองต้นในกระถาง กัดหลอดใหม่กัดสีมาแล้วสวยๆนกขัดสดายุกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับนกขัดสดายุกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เสตามาลามาศ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อด้านล่าง เสตามาลามาศกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เสตามาลามาศให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ไก่เศรษฐีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่เศรษฐีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับไก่เศรษฐีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ไก่เศรษฐีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่เศรษฐีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับไก่เศรษฐี ฟอร์มโตๆเทพเทวาไม่ป้าย เทพเทวาสายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถางเทพเทวากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เทพเทวาให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง เทพเทวาสายลุ้นกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเทพเทวากระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาห้าสิบครับเทพเทวา ฟอร์มโตๆสายลุ้น ทองประกายแสดฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อ ฟอร์มหนึ่งต้นสองหน่อทองประกายแสดกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับทองประกายแสดกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ทองประกายแสดกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ทองประกายแสดกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับทองประกายแสดกระถางที่สองให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทเช่นกันครับ หนุมานประสานกายวันนี้มีมาแบ่งสามกระถางหนุมานประสานกายกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานประสานกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหนุมานประสานกายให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง หนุมานประสานกายกระถางที่สองฟอร์มโตโตฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานประสานกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่สามฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานประสานกายกระถางที่สามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่สามให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ พญาขอมดำฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางพญาขอมดำกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพญาขอมดำฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ดารานพรัตน์แผง มีป้ายนิดหน่อยครับ ดารานพรัตน์แผงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับดารานพรัตน์แผงให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ หลวงราชเสน่หาฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ สองหน่อหนึ่งต้นกับสองหน่อหลวงราชเสน่หากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับ หลวงราชเสน่หาฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หลวงราชเสน่หากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงราชเสน่หากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับหลวงราชเสน่หา เกิดจันหรือฮกหลงแผงใบหอกฟอร์มสองต้นกับ สองหน่อหน่อด้านซ้ายครับหน่อด้านขวาฮกหลงแผงใบหอกกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ เกิดจันกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเริ่มกัดสีมาแล้ว เกิดจันกระถางที่สองฟอร์มสองต้นฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อหน่อด้านนี้ สองหน่อ สามต้นกับสองหน่อเกิดจันกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสามต้นกับสองหน่อ สาลิกาลิ้นทองฟอร์มสองต้นในกระถางวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถาง สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสาลิกาลิ้นทองให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับ เพชรนำโชคฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรนำโชคกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับเพชรนำโชคให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เพชรราตรีวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเพชรราตรีกระถางที่หนึ่ง ฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรราตรีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเพชรราตรีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เพชรราตรีกระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรราตรี ต้นไปไหนกัดสีมาแล้วนะครับเขาจะเริ่มมีหูใต้ใบ เพชรราตรีกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเพชรราตรี เพชรจอมทองไม่ป้าย เพชรจอมทองไม่ป้ายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับเพชรจอมทองให้ไป ที่ราคาห้าสิบบาทครับ สีปาดฟอร์มสองต้นในกระถาง สีปาดฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ สีปาดให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ กระถางที่หนึ่ง สีปาดกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง สีปาดกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ สีปาดกระถางที่สองให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ปีละกา ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางใบดกๆ ปีละกากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ ปีละกาให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ นารีบุรพาฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ กัด ป้ายสวยๆนารีบุรพา ฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ ต้นโตๆให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ นารีบุรพากระถางที่หนึ่ง นารีบุรพากระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ นารีบุรพากระถางนี้ป้ายสวยเช่นกัน กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ นารีบุรพากระถางที่สองให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ จบพระนครฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มสองต้นในกระถาง จบพระนครกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ จบพระนครให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ พรนภันเป็นบอนกาบออกโทนสีน้ำตาล พรนภันกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ พรนภันให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง หมอปริญญาฟอร์มสองต้นในกระถาง หมอปริญญากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ หมอปริญญาให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาสุบรรณสีสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาสุบรรณกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ ฟอร์มโตๆใบหนาๆให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับพญาสุบรรณ ขุนสุภาฟอร์มสองต้นในกระถาง ขุนสุภากระถางที่หนึ่ง ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ ขุนสุภาให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ ขุนสุภากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ขุนสุภากระถางนี้ ใบชำน้ำสองใบ สามใบ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ ฟอร์มโตๆ ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ ขุนสุภา กระถางที่สอง นางสวาหะ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มโต นางสวาหะสองต้นในกระถางหลอดใหม่กำลังขึ้นมา นางสวาหะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ นางสวาหะให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ นกหัสดายุฟอร์มสองต้นในกระถาง นกหัสดายุฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ หลอดใหม่มากัดสีส้มมาแล้ว กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ คมขันคมขวัญเขียวฟอร์มโตๆฟอร์มสองต้นในกระถาง คมขวัญเขียวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ คมขวัญเขียวให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ ธาตุบางแก้วฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ ธาตุบางแก้วกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับธาตุบางแก้วกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ ธาตุบางแก้วกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ หน่อโตๆสูงเท่านี้แล้ว ธาตุบางแก้วกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับธาตุบางแก้วกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นางกิรินีเทวีฟอร์มหนึ่งต้นโตกับสามหน่อด้านล่าง หนึ่งสอง สาม สามหน่อด้านล่างนางกิรินีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย สิบบาทครับหนึ่งต้นกับสามหน่อให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ รัตนมณีฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ รัตนมณีฟอร์มหนึ่งต้นหนึ่งหน่อรัตนมณีกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับรัตนมณีฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ รัตนมณีกระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ รัตนมณีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีโทรมาที่ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้าเป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรอย่าลืมหมายเลข อี พี ด้านบนขวามือสำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ